สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holy Miss ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและศาสตร์แห่งการทำนายด้วยไพ่ โดยที่เราจะชวนทุกๆท่านมาศึกษามาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ไปพร้อมๆกับเราค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาทำ pick a card กันค่ะ ซึ่งหัวข้อก็คือคำแนะนำสำหรับช่วงนี้นะคะ โดยที่เราจะใช้ไพ่2สำรับค่ะ สำรับแรกคือไพ่ Universal Folk Oracle นะคะ แล้วก็อีกสำรับหนึ่งคือไพ่ The One World Tarot ค่ะ ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไป pick a card กันเลยค่ะ และเราก็ได้ไพ่มา 4 กองค่ะ โดยที่อยากจะให้คุณทำสมาธินะคะ แล้วก็เลือกไพ่ขึ้นมากองนึงค่ะ กองที่ชอบกองที่ใช่นะคะ หรือว่าอาจจะเลือกจากตัวเลขก็ได้ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ มาเริ่มกันเลยกับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไรค่ะ เริ่มกันที่ไพ่ใบแรกคือไพ่ Queen of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่ 2 นะคะ คือไพ่ The Fool ค่ะ และใบถัดมาค่ะ คือไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ใบที่ 4 นะคะ คือไพ่ Judgment ค่ะ และไพ่ใบที่ 5 ค่ะ คือไพ่ Knight of Wands ค่ะสำหรับสถานการณ์ของคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เนี่ยนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยบางทีแล้วคุณมีความสับสนอยู่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากทำอะแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าคุณก็ลังเลใจ คุณก็อยากจะลองทำดู มันอาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆก็ได้ หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบงานใหม่ ลองไปทำอะไรใหม่ๆ ลองไปทำอะไรอย่างอื่นเนี่ย หรือบางทีมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกัน แต่เท่าที่ดูนะคะ จากไพ่ทั้งหมดเนี่ยบางทีแล้วมันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นัก อาจจะแค่บางคนที่คุณอาจจะรู้สึกอยากจะเริ่มความสัมพันธ์กับใครนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิต ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับการเดินทางด้วยก็ได้ อาจจะต้องไปทำงานที่มันไกลกว่าเดิม หรือว่าเปลี่ยนแปลงที่ทำงานโยกย้ายอะไรต่างๆนะคะ อาจจะมีการไปต่างประเทศก็เป็นได้ด้วย ซึ่งมันมีความลังเลใจอยู่ในนั้น มันมีการที่แบบรู้สึกว่าหรือว่าจะรอดูก่อน หรือว่าจะแบบเหมือน ควรจะหาข้อมูลมากกว่านี้ ควรจะทำอะไรมากกว่านี้ หรือว่าอยากจะแบบเหมือนยังรู้สึกไม่พร้อมอะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย คือมันเหมือนว่า มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจ ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับตัวคุณตอนนี้ค่ะ แต่ว่าเท่าที่ดูแนวโน้มอะคือคุณตั้งใจว่าแบบ ยังไงก็จะลอง คือคุณค่อนข้างจะแบบ เอนเอียงไปทางที่ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการโยกย้ายจะลองมากกว่าที่จะแบบเหมือนรอเวลาจะแบบอยู่อย่างนี้ไปก่อน น่าจะเปลี่ยนแปลงมากกว่านะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูไพ่3ใบที่เหลือที่จะให้คำแนะนำกับตัวคุณค่ะว่าจะให้คำแนะนำว่าอย่างไรนะคะ เริ่มกันที่ใบแรกเลยค่ะ คือไพ่ Remembrance ค่ะ และไพ่ใบที่2นะคะ คือไพ่ Curiosity ค่ะ และไพ่ใบที่3ค่ะ คือไพ่ Knowing ค่ะ ในสำหรับเรื่องคำแนะนำของคุณนะคะ คือไพ่ทั้ง3ใบเนี่ยมันค่อนข้างออกมาเป็นแบบกลางๆมากเลยค่ะ ไพ่ Remembrance เนี่ยจะค่อนข้างพูดถึงว่าให้คุณลองดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณน่ะมันโอเคหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่ามันยังโอเคอยู่บางทีคุณอาจจะไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงก็ได้ ไม่ต้องการการโยกย้าย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ตัวคุณเองอะอาจจะรู้สึกว่าไม่พร้อม ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่พร้อม คุณอยู่อย่างนี้คุณก็สบายดีเนี่ย บางทีไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมันอาจจะดีกว่า แต่ในขณะเดียวกันอะพอไพ่ Curiosity มาเป็นใบที่2เนี่ย คือไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ว่าเหมือนแต่คุณก็ควรจะเปิดโอกาสลองอะไรใหม่ๆบ้างเช่นเดียวกัน คือไพ่ก็ค่อนข้างจะแบบสนับสนุนในการที่ทดลองไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วว่าพอให้บทสรุปมามันเป็นไพ่ knowing เนี่ย ไพ่ knowing เนี่ยค่อนข้างจะ เกี่ยวกับให้คุณถามตัวเองค่ะ ให้คุณถามตัวเองว่า ชั่งน้ำหนักดู ว่ายังไงอย่างไหนเนี่ย คุณรู้สึกสบายใจ คุณรู้สึกสะดวกใจมากกว่า หรือบางทีแล้วเนี่ยลองดูชัดเจนว่าโอกาสที่มันเข้ามาหรือว่าการโยกย้ายที่มันกำลังจะเกิดขึ้นน่ะ คือว่าคุณรู้เกี่ยวกับ สิ่งเหล่านั้นดีขนาดไหน คือคุณมั่นใจได้แค่ไหนว่าในการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะทำให้ดีขึ้น หรือว่าบางทีแล้วอะคือถ้าคุณไม่มีข้อมูลเพียงพอบางทีคุณไปหาข้อมูลเพิ่ม มันอาจจะดีจริงๆก็ได้ หรือว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดนะคะ แต่ว่าในเรื่องของคำแนะนำเนี่ย คือ เท่าที่ดูอะเหมือนกับว่าการที่คุณจะเลือก ทั้งว่าตัดสินใจที่จะทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ถึงแม้ว่าไม่พร้อมก็ตาม หรือว่า จะเลือกที่ว่าไม่เปลี่ยนแปลงจะเป็นอะไรแบบเดิมๆไปก่อน รอจนกว่าตัวเองพร้อมแล้วค่อยแบบมาคิดอีกทีนึงเนี่ย ก็คือมันไม่ได้เป็นผลที่แย่สักเท่าไหร่เพราะไพ่ออกมาแบบค่อนข้างกลางๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีคำแนะนำอย่างใดอย่างหนึ่งชัดเจนขนาดนี้เนี่ยแสดงว่า จริงๆแล้วอะทั้งสองทาง มันเป็นไปได้ทั้ง โอกาสสำหรับตัวคุณหรือว่ามันอาจจะเหมือนเท่ากับที่เดิมอะค่ะมันไม่ได้แบบทำให้ชีวิตของคุณแย่ลงไปยังไงนะคะก็แล้วแต่ที่ชอบละกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะโอเคค่ะก็สั้นๆนะคะดู Pick a Card วันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาค่ะแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะคะบางทีมันอาจจะตรงก็ได้อาจจะไม่ตรงก็ได้และถ้าเรามีข้อผิดพลาดอะไรเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะ โอเคก็มาดูกันนะคะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้กับไพ่ใบแรกค่ะ Eight of Cups ค่ะ ไพ่ใบถัดมานะคะ คือไพ่ The Empress ค่ะ และไพ่ใบที่3ค่ะคือไพ่ Strength ค่ะ ไพ่ใบที่4นะคะคือไพ่ Three of Cups ค่ะ และไพ่ใบที่5ค่ะคือไพ่ Six of Pentacles ค่ะ ถ้าหากจะดูไพ่สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยนะคะคือไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ คือเหมือนกับว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือคุณเพิ่งจะ move on จากอะไรบางอย่างมานะคะแบบตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกในสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าแบบเหมือน move on มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และมันก็ผ่านมาแล้วและคุณก็เริ่มที่จะแบบ ชินกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วซึ่ง คุณอยู่อย่างนี้เนี่ยณตอนนี้ถามว่ามีความสุขดีไหมคุณก็มีความสุขคุณรู้สึกว่าแบบเหมือนโอเคล่ะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับตัวคุณน่ะแต่ณตอนนี้มันค่อนข้างเป็นช่วงที่ว่าคุณโอเคคุณมีใจสู้สามารถไปต่อได้แล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ ทุกๆอย่างณจุดนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ราบรื่นขึ้นนะคะแถมคุณยัง รู้สึกว่าแฮปปี้กับคนรอบข้างหรือบางทีแล้วอะคือที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรหนักๆซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้อาจจะแบบเหมือนเพิ่ง เลิกกับคนรักไปกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ อาจจะหนักๆมาช่วงนึงแต่ตอนนี้เนี่ย ก็คือเหมือนคุณรู้สึกรักตัวเองแล้วอะแล้วคุณรู้สึกอยากจะทำอะไรให้กับตัวเอง อยากทำให้ตัวเองแบบดีขึ้น อยากทำให้ตัวเองมีความสุข อยากทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คุณไปโฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่านะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นแนวโน้มที่ดี แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำสำหรับช่วงนี้ของคุณ 3 ใบ ว่าไพ่จะบอกอะไรกับตัวคุณนะคะ และเริ่มกันเลยกับไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ Manifest นะคะ ไพ่ใบที่ 2 ค่ะ คือไพ่ Hidden ค่ะ และไพ่ใบที่ 3 ค่ะ คือไพ่ Mystery ค่ะ และคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ บางทีแล้วเนี่ย คือแม่หมอไม่รู้นะคะว่าสิ่งที่คุณเพิ่ง move on มา สิ่งที่คุณแบบเพิ่งผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ย มันคืออะไร แต่ว่าถ้าดูจากไพ่3ใบนี้เนี่ย จริงๆแล้วอะคุณน่าจะมี ความต้องการใน เรื่องที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่มันผ่านมา และ ที่ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณอะก็คือการที่ บางทีแล้วอะคุณใช้ พลังแบบเหมือนกฎของแรงดึงดูดอะให้คุณแบบเหมือนเขาเรียกว่ากึ่งๆเป็นพลังของใจของคุณนะคะ พลังความคิดของคุณกฎของแรงดึงดูดก็เป็นสิ่งที่ว่าเหมือนให้คุณมั่นใจมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณต้องการอะมันจะมาหาคุณมันจะเกิดขึ้นกับคุณ มันอาจจะเป็นปาฏิหาริย์มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับความรักคุณ ถ้าคุณอยากจะเจอรักดีๆอ่ะคุณก็ต้องเชื่อมั่นว่าตัวคุณน่ะจะได้พบรักดีๆ คุณเหมาะสมคุณคู่ควรที่จะมีความรักดีๆอ่ะคือเมื่อคุณเชื่อมั่นแบบนี้เนี่ย และบางทีแล้วอ่ะมันจะส่งผลให้ว่าตัวคุณน่ะ สามารถมองเห็นใน สิ่งดีๆ หรือว่าอาจจะเป็นถ้าเกิดอันนี้แม่หมอลองพูดเรื่องคนรักนะคะ คือถ้าเกิดมันเป็นเรื่องคนรักเนี่ยที่ผ่านมาบางทีคุณอาจจะมีใครสักคนอยู่ข้างกายที่ คุณอะไม่ได้เห็นข้อดีของเขาคือหรือว่าไม่ได้คิดในเชิงที่ว่าจะสานความสัมพันธ์ในเชิงคนรักกันน่ะแต่ว่า ถ้าเกิดคุณมีความเชื่อมั่นคุณมีความแบบเหมือนต้องการมี ความรู้สึกว่าตัวคุณก็จะมีความรักดีๆกับเขาได้เช่นเดียวกันน่ะ มันจะทำให้บางทีแล้วว่าคุณอาจจะเห็นว่า เอ้ยจริงๆอะความรักดีๆมันอยู่ใกล้ตัวคุณเองคือทำไมที่ผ่านมาคุณมองข้ามไปหรือว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของการงานเรื่องของชีวิตก็ได้เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาบางทีอะ การที่จะ move on นะคือเรา move on จากสิ่งที่มันไม่ดีมาก่อนคือเราทิ้งสิ่ง ที่มันทำให้เราไม่สบายใจ คือถ้าคุณอยากมีความสุข คุณก็ manifest ความสุขของคุณ คุณก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข คุณเป็นคนที่สมควรเหมาะสมที่จะได้รับความสุข คุณแบบ มันเริ่มจากตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าเอางี้หลายๆครั้งที่ว่าเวลาคนที่ผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบากมาเนี่ย เขาจะค่อนข้างรู้สึกแบบ บางทีมันจะยังมีพลังงานลบอยู่กับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ ณ ตอนนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณน่ะ ส่วนใหญ่มันเป็นการที่คุณจะปลุกพลังในตัวเองขึ้นมา เหมือน ให้มีความคิด ให้มีความเชื่อมั่นว่าเราควรจะมีความสุข เราสามารถประสบความสำเร็จได้ เราสามารถมีความรักที่ดีได้ เรา ทำทุกอย่างได้ และเราก็เหมาะสมที่จะได้รับความสุขได้รับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตนะคะ อันนี้มันเป็นคำแนะนำของคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะ ก็ ลองทำดูนะคะ แม่หมอคิดว่าถึงแม้ว่าบางทีถ้าสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณซะทีเดียว แต่คำแนะนำไอ้เรื่องของกฎของแรงดึงดูดบางทีมันเป็นการที่เราสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง มันทำให้เราเนี่ยมีความสุขขึ้น ได้จริงๆนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ รวมถึงว่าถ้าหากว่ามีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลย และถ้าหากว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และก็มาดูคำทำนายต่อกันเลยสำหรับคนที่เลือกกองที่3ค่ะ และก็ขอดูสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เลือกไพ่กองที่3ก่อนเลยนะคะ ใบแรกคือไพ่ Six of Wands ค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะ คือไพ่ Page of Cups ค่ะ และไพ่ใบที่3ค่ะ คือไพ่ Ten of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ คือไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ และไพ่ใบที่5ค่ะ คือไพ่ The Emperor ค่ะ จริงๆแล้วว่าถ้าดูความหมายตามหน้าไพ่ในแต่ละใบนะคะ คือไพ่ที่ออกมาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมาก คือเหมือนกับว่าณช่วงนี้เอาจริงๆแล้วทุกอย่างโดยเฉพาะถ้าเรื่องงานเนี่ยของคุณไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลย เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย บางทีเรื่องเงินอาจจะดูนิ่งๆหน่อยนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะแบบเหมือนเอาอยู่อะไม่ได้แบบ มีภาระอะไรมากมาย คือถึงถ้าเกิดมีภาระมีหนี้มีสินคุณก็สามารถที่จะจัดการได้ แล้วก็ อีกนัยหนึ่งเนี่ย คือเหมือนหลังจากที่ ทุกอย่างมันค่อนข้าง stable อะ คุณอาจจะมีแผนการทำอะไรในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ซึ่งมันเป็นไปได้ว่าแบบบางทีคุณอาจจะอยากที่จะขยับขยายอะไรของที่บ้านก็ได้ อาจจะเป็นการทำธุรกิจ หรือว่า อาจจะเป็นการที่ว่าซื้อบ้านซื้อรถ อาจจะ plan ที่จะแต่งงาน plan ที่จะมีการมั่นหมาย plan ที่จะมีลูกก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า เหมือน ถ้าเกิดมองในมุมหนึ่งนะคะ คือ เหมือนกับว่าบางทีแล้วอะคุณอาจจะไม่ได้รับการตอบรับ คือ บางทีแล้วถ้ามันเป็นเรื่องของครอบครัวเราก็ต้องฟังคนอื่นด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะคิดเองเออเองเราก็ทำอะไรไป แต่ว่า เหมือนคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ตอบรับกับคุณเท่าไหร่นัก เขายังนิ่งๆ เขาไม่ได้รู้สึกสนับสนุน บางทีคุณก็เลยแบบ เอ้ย ไม่แน่ใจว่า จะทำอย่างไรดี หรืออีกนัยหนึ่งเนี่ย ถ้าจะดูจากไพ่ทั้ง5ใบบางทีแล้วอะ มันอาจจะเป็นจุดประสงค์ของคุณที่คุณจะต้องการทำอะไรเพื่อ ครอบครัวให้มันเป็นแบบที่คุณคิดก็ได้ คือ ไอ้ความ รู้สึกที่คุณอยากจะแบบ มี โน่นมีนั่นมีนี่ให้ที่บ้านอะ มันเป็นสิ่งที่คุณคิด แต่ว่าบางทีแล้วอะ คือ คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้แบบ รู้สึกว่ามันจำเป็นขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าณตอนเนี้ยคือตัวคุณพร้อม แต่คนรอบข้างของคุณไม่พร้อม อาจจะคนรักของคุณไม่พร้อม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเคสไหนก็ตามแต่ที่เราได้ยกมาพูดไปนะคะ บางทีถ้าคุณแบบโอเคดี control ได้ทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ย ก็ฟังคำแนะนำดูบางทีมันก็อาจจะช่วยให้การควบคุมอะไรต่างๆ มันเหมือนราบรื่นมากขึ้น มันจะแบบ flow ได้ดีขึ้นนะคะ ก็มาลองดูคำแนะนำจากไพ่3ใบดีกว่าค่ะ เริ่มกันเลยกับไพ่ใบแรกคือไพ่ Messages ค่ะ และไพ่ใบที่2คือไพ่ Direction ค่ะ และไพ่ใบที่3นะคะ คือไพ่ Harvest ค่ะ เอางี้นะคะ จากไพ่3ใบ ถ้าคุณอยู่ในเคสที่ว่า โอเค ตัวคุณพร้อมที่จะทำอะไรแล้ว แต่ว่าอีกฝ่าย หรือบางทีคุณรู้สึกว่าคนรอบข้างของคุณยังไม่พร้อมไปกับคุณเนี่ย คืออันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้รับ การตอบรับมาเองนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปรีบร้อนไปคะยั้นคะยออะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเขารับรู้แล้ว แล้วก็เขาแค่อยากจะขอเวลาคิดหน่อยหนึ่ง และหลังจากนั้นน่ะเดี๋ยวคุณได้รับคำตอบค่ะ แล้วคุณจะสามารถที่จะจัดการอะไรต่อไปได้นะคะ ซึ่ง ตัวไพ่เนี่ยทั้ง 3 ใบเนี่ยมันค่อนข้างเป็นแนวที่ว่าจริงๆแล้วนะตอนนี้บางทีคุณไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวโอกาสมันก็จะมา เดี๋ยวคุณจะเห็นหนทางของตัวคุณเองอย่างไพ่ Direction นะคะ รวมถึงว่าไพ่ Harvest เนี่ยก็จะบอกว่าบางทีอะณก่อนที่คุณจะ ได้มาถึงจุดนี้อะที่คุณไม่มีปัญหาเรื่องอะไรคุณ control ได้ทุกอย่างเนี่ย คือมันต้องผ่านเวลาผ่านช่วงเวลาที่มันแบบเหนื่อยมันหนักมาก่อนนะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ที่ทุกอย่างมันลงตัวแล้วอะขอให้คุณ มีความสุขกับตัวเองบ้าง แทนที่จะไปกังวลว่าเอ้ยจะทำอันโน้นจะทำอันนั้นจะทำอันนี้ ให้มันเป็นโปรเจกต์ต่อๆไปเพิ่มขึ้นน่ะคือคุณลอง ใช้ชีวิตแบบว่างๆบ้างช่วงที่คุณสามารถมีความสุขสามารถทำอะไรได้อย่างต้องการสักพักหนึ่งอะอย่างน้อยทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ตัวคุณอะ เหมือน ได้ผลตอบแทนที่ดีคือเหมือนตอบแทนตัวเองอะค่ะขอบคุณตัวเองหน่อยไม่บางทีแล้วเข้าใจนะคะว่าเราเป็นคนที่จะมองแบบเหมือนมองถึงการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆมองถึงคนรอบข้างอยากทำอะไรให้คนอื่นอยากทำอะไรให้มันดีๆแต่ว่าบางทีแล้วเราก็ต้องใส่ใจตัวเองก่อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะณตอนนี้ที่ทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรขอให้คุณมีความสุขสปอยตัวเองหน่อยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะคือทุกอย่างมันค่อนข้างดูดีดูลงตัวนะคะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรมากค่ะคุณก็แค่แบบ เหมือนใช้ชีวิตให้มีความสุขของตัวเองอย่างน้อยผ่อนคลายลงมาหน่อย ก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยบางทีแล้ว อาจจะพบเจออะไรที่มันดีๆเจอความรู้สึกที่มันดีๆมากกว่าเดิมก็ได้นะคะโอเคค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะซึ่งถ้าหากว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะคะคอมเมนต์มาได้แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และเราก็มาถึงกองสุดท้ายแล้วค่ะ กองที่ 4 ค่ะ มาดูสถานการณ์ทั่วไปกันนะคะ เริ่มที่ไพ่ใบแรกค่ะ คือไพ่ Ace of Swords ค่ะ และไพ่ใบที่ 2 ค่ะ คือไพ่ Five of Swords ค่ะ ไพ่ใบที่ 3 ค่ะ คือไพ่ Four of Wands ค่ะ ไพ่ใบที่ 4 นะคะ คือไพ่ Four of Pentacles ค่ะ และไพ่ใบที่ 5 ค่ะ คือไพ่ Three of Wands ค่ะ สถานการณ์ของคนที่เลือกไพ่ใบที่ 4 เนี่ยนะคะ มันดูแบบ งักงักเงินเงินดูจะไปทำอะไรก็ทำได้ไม่สุดนะคะ หรือบางทีคุณจำกัดตัวเองว่า คุณไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าลอง แล้วก็ บางทีจะใช้เงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะสร้างความสุข เพื่อที่จะทำให้มันเกิดการพัฒนาขึ้นมาเนี่ย คุณก็กังวลเรื่องเงิน คุณก็คิดมาก คือมันเหมือนอาจจะเป็นนิสัย คล้ายๆกับ ขี้ระแวงหวาดระแวง มันก็เลยทำให้ มัน บางทีแล้วอะจะเริ่มมันก็ไม่ได้เริ่มสักที หรือว่า บางทีมันจะไปก็ไปไม่สุด อันนี้มันเป็นสถานการณ์ของคุณนะคะ ไม่แน่ใจคือถ้าไพ่ที่ออกมาเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันน่าจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าเรื่องเงินอะไรงี้มากกว่าเรื่องของการลงทุน แบบเหมือน บางทีคุณอยากจะลองลงทุนดูแต่คุณก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะการลงทุนแต่ละอย่างมันก็มีความเสี่ยงคุณก็รู้สึกไม่ชัวร์คุณรู้สึกแบบเหมือนค่อนข้างระแวงหรือว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยบางทีแล้วคุณอยากจะออกปากออกเสียงแต่ว่า คือบางทีคนร่วมงานของคุณคุณก็กังวลว่าคนร่วมงานของคุณบางทีอาจจะ คิดไม่ดีถ้าเกิดคุณออกปากออกเสียงไปแล้วก็คิดต่างจากคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับ คนที่เลือกไพ่ใบที่4เนี่ยมันค่อนข้างเป็นสถานการณ์ที่บางที ความอึดอัดเนี่ยมันอาจจะอยู่กับเรื่องของความคิดของตัวคุณเองนะคะถ้าแม่หมอพิจารณาไพ่จากไพ่5ใบนี้นะคะ แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำ3ใบดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับตัวคุณนะคะบางทีคุณอาจจะได้เริ่มอะไรสักทีหรือว่าจะไป ในทางไหนเนี่ยก็จะได้ไปให้สุดสักที มาดูกันกับไพ่3ใบนี้ค่ะ เริ่มกันที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะไพ่ใบนี้คือไพ่ Beginnings ค่ะ และไพ่ใบที่2นะคะคือไพ่ Celestial ค่ะ และไพ่ใบที่ 3 ค่ะ คือไพ่ Create ค่ะ โอเคค่ะ จากไพ่ทั้ง 3 ใบนะคะ คือจริงๆแล้วอะถ้าคุณมี plan มีโปรเจกต์ มีความคิดไอเดียอะไรที่ดีๆ อยากจะลงทุนอะไรอยู่เนี่ย คือไพ่ทั้ง 3 ใบเนี่ย ค่อนข้างจะ support ไอเดียนั้น support ความคิดนั้นของคุณนะคะ คือเหมือนกับว่า ถ้าคุณมีความคิดขอให้คุณลงมือทำค่ะ เพราะว่าบางทีแล้วอะถ้าคุณไม่ได้ลองทำอะบางทีคุณก็ไม่รู้ ซึ่งไพ่ใบที่ 2 ไพ่ Celestial เนี่ยบอกเลยว่า ตัวคุณน่ะ ถ้าเกิดลองทำนะ ลองเริ่ม ลองแบบเหมือนทำอะไรที่ออกจาก การที่มันเป็นรูทีนเดิมๆ อะไรที่คุณทำเป็นกิจวัตรประจำวันน่ะ คืออันนี้คือไพ่ beginning ที่ส่งข้อความมานะคะ แล้วก็ไพ่ Celestial ก็จะบอกว่าคุณจะได้พบเจออะไรที่มันดีที่มันแบบมีความเป็นไปได้ มี ความคิดมีไอเดียหรือว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเราต้องลองค่ะ เราต้องแบบ เหมือนก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองนะคะสำหรับตัวคุณเนี่ย คิดว่าปัญหาประเด็นบางทีมันอยู่ที่เรื่องของความมั่นใจ ที่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจในจุดนี้ในเรื่องของความคิด คือมันก็จะต้องสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นในตัวคุณนะคะ คือไพ่ Create นี่บอกเลยนะคะว่าตัวคุณจะต้องแบบเหมือนสร้างความมั่นใจขึ้นมาทำให้ เหมือนถ้าคุณแค่เริ่มมั่นใจขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ย สามารถที่จะไปได้ไกลกว่าเดิมมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแหละคือคำแนะนำสำหรับตัวคุณค่ะ มันเริ่มจากตัวคุณเองนะคะ คือคุณมีความมั่นใจก่อน สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเนี่ย กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะออกมาจากรูทีนเดิมๆนะคะ พอออกมาแล้วอ่ะ บางทีคุณจะได้พบเจอโอกาสใหม่ๆ พบเจอความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่คุณอาจจะรู้สึกก็ได้ว่า เอ้ย ที่ผ่านมาคุณอยู่กับจุดเดิม จุด ที่แบบอยู่นิ่งๆแบบนี้มาตลอดอะ ไม่กล้าลอง ไม่กล้าเสี่ยง แต่ว่าพอเสี่ยงแล้วอะ ผลที่ออกมามันจะดีกว่าที่คาดคิดค่ะ ไพ่ค่อนข้างสนับสนุนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ ก็ อาจจะตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ลองฟังดูแล้วก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกันว่าบางทีแล้วเนี่ย คำแนะนำมันอาจจะช่วยผลักดันให้ตัวคุณในตอนนี้ตัดสินใจอะไรบางอย่างได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบมีความคิดเห็นมีข้อติชมอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ และก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับ Pick a Card ในหัวข้อคำแนะนำสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะ โดยที่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มันสั้นๆในช่วง 2-3 เดือนนี้บางทีเราอาจจะหยุดคลิปไปบางอาทิตย์นะคะ เพราะว่า มันมีต้อง ย้ายของโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็บางทีอาจจะไม่สะดวกในการอัดคลิปค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับคลิปคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะให้คุณได้รับคำแนะนำอะไรดีๆเผื่อที่จะปรับใช้ในชีวิตของคุณณตอนนี้หรือว่าไม่ว่าตอนไหนที่คุณได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะ ให้คำแนะนำดีๆให้กับคุณก็ได้ค่ะโอเคค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปคลิปนี้นะคะถ้าหากว่าชอบไม่ชอบมีความคิดเห็นมีข้อติชมอะไรหรือว่า อยากจะบอกอะไรกับเราอยากจะให้เราทำ Pick a Card ในหัวข้อไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะรวมถึงว่าถ้าหากว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายเลยค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านติดตามรับชมรับฟัง Holy Miss กันต่อไปค่ะว่าเราจะมีหัวข้อ Pick a Card อะไรมาให้ทุกท่านได้เล่นกันอีกนะคะแต่อย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ